วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรันวัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคาหรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้วสำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเทพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ เป็นไฮไลท์วันนี้ก่อนอันนี้ <bunker. S 2> ไฮไลท์อันนี้จะให้ดูก่อนไฮไลท์นี่ขอขอยอดจนราคาแล้วจ้าลายยาวไล์ขอย่อล้วราคาจาลายยาวเลยให้ดูเลยถ้าเห็นแล้วบอนะอันนี้เรียกว่าอะไรจาาอันนี้เขาเรียกพระชัยสงครามพระชัยสงครามอ่าอันนี้นี่อยู่ในสมัยยุจยาตอนต้นอะรอเดี๋ยวเลยเดี๋ยวอย่อรสมัยยุจยาตอนต้นขอยอดจราคาจาแล้วขอยอดยาอันนี้มียอดอยู่แค่สี่สิบองค์ สี่สิบองค์องค์ละสามพัน้าสี่สงไม่รู้มีเท่านี้ลำบากเลยอาทิตย์นี้ลำบามีอยู่แค่40่สิบองค์นะคือเอาสุดไม่มีแล้วด้วยสรุปง่ายพายสงรามีสี่สองค์สามพันห้าสามพันห้ากำไรรูปข่าวประจาก็สีเส้นเหมือนกันแ0ดสิบรเส้นเาหับสองงานรวมกันไปแค่แปดสิบนะแอเนีค้อนหน้าเทียได้ไม่ถึงด้วยแต่บางคนเอาสเอาสอย่างอะเออว่ะไม่รู้ข้าว่ากันใหม่อ่าโอเคอาจารย์เดินผทยสงครามเนี่ย ที่เราเอามาวันนี้นะเป็นของเก่าของเก่า,กาช่วงที่เราขึ้นไปเหนือเนี่ยมีพวกกันเขาไปได้ของจากในเจดีและเจดีลูกเนี้ยเป็นเจดีที่เชื่อกันว่าสมเด็จพระนเรศวรเป็นคนสร้างเจดีที่ไหนจันเจดีที่พิษณุโลก <Okay. S 2> โอเคโอ้โหตรงแรงเลย พิษณุโลกครับและเขาเชื่อว่าเป็นเจดีรูปที่สมเด็จพระนเรศวรสร้างออตอนที่ไปรบเมืองคังชนะและกลับมาตอนนั้นเป็นวังหน้ายังไม่ได้เป็นจักรพรรดินะเป็นแค่วังหน้าครับครับ,รบไปรบเมืองคังและกลับมาคือชนะและกลับมาครับพระอันเนี้ยสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้วก็คือพระมหาเถรกันชองเนี่ยทําการสร้างตามตำนาคัมพีรมหาปัรมังของพม่าเลยโอ้โหแตจาพูดอย่างนี้สิสิบโอปวดขวัวทำการสร้างตามคัเพีรของปัทธรมังของพม่า เพื่อแจกให้กับแม่ทัพนายกองเอาไว้พกไปทำสงครามที่เมืองคางพูดง่ายๆคือพระองค์นี้อายุหลายร้อยปีเลยสมัยนู้นเลยสมัยนู้นเลยโอ้โหจาามีสี่สองค์ตายแล้วก็ราคาถูกโคตรสามพันห้าอาจารย์อาจารย์ขึ้นราคาหน่อยไหมเดี๋ยวคนเอาเยอะไม่ก็คือเอาเอาครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ก๊อปใบขึ้นราคาเออนี่ับดายกาวนะไม่ใช่ผุดหัวอาจารย์โอ้เดี๋ยวคนจองคืนเมือสามพันห้าแล้วก็มีแค่นี้แหละ อันเนี้ยพระน่าจะอยู่ในอายุลาลาประมาณไม่น่าจะต่ำกว่า250ปีต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า40องค์เนี่ยขอเพิ่มไม่ได้หมดก็คือหมดเหมือนยาเลยไม่มีเหมือนยาเลยยิ่งกว่าะยาเขาทำมาเยอะแต่เนี่ยมีที่เงีะไม่ใช่เข้าใจแต่ว่ายาทั้งยาที่บอกมี18 19อันหมดก็คือหมดหมดเลยไม่มี้คือหมดเหมือนงานอันนี้จ่าไปแค่สี่40องค์ก็คือ40องค์ไม่มีมากเลยไม่มีเพิ่มแล้วและอันเนี้ยไม่มีทำเพิ่มด้วยเพราะเพิ่มไม่ได้ผมว่าไม่ได้เของเก่า อันนี้นี่เป็นพระที่สมเด็จพระวรนรักษ์ณัป่าแก้วคือมหาเถรงันชองเนี่ยซาตากะพีปัรมังหอมมาโดยไปหาของที่เป็นเนื้อโลหะพิเศษอันนี้เนี่ยศศ ilot, ก็คือเนื้องั่วอ๋อเนื้องัวเคยได้ยินเนื้องัวเนี่ยเนื้องูเนี่ยเป็นภาษาพม่าเอองัว่นี่แปลว่าเหล็กไหลอันนี้เนื้อเหล็กไหลเหรออันนี้เป็นเนื้อเหล็กไหลปัจจุบันเ sea, นี่ยเราจะรู้จักเนื้อเหล็กไหลนี่ก็คือเนื้อเหล็กไหลุริยันราชากับเนื้อเหล็กไหลท้องปลาไหลอ่าใช่ท้องปลาไหลก็คือจะสีนี้แหละ แล้วเขาก็จะไปเลี่ยงหล่อเอามาแล้วก็มาหลอมรวมกันแล้วสร้างเป็นพระเครื่องอาจารย์บอกทองปลาไหลก็เกี่ยวกับเงินทองใช่อาจารย์หรือว่าทุกเรื่องทุกเรื่องแต่อันนี้นี่เป็นพระที่ปกติเราจะเจอผ้าชัยสงครามเนี่ยอยู่ในขณะองค์ที่ใหญ่ๆองค์ใหญ่อจะเจ้อองค์ใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆนี่ยุคหลังไะมอ๋อยุคแรกต้องอย่างนี้อาจารย์ยุคแรกคือเท่านี้แหละองค์ใหญ่ๆหญ่ในยุคหลังอาจารย์อย่างนี้อย่างนี้มีกี่พิมพ์หรือเราไม่รู้มันเป็นเป็นพระหล่อโบราณเคยแยกพิม ชุดนี้แยกมาก็มีมีไม,ม่ถึง5้าพิมมแต่เราไม่ต้องสนใจพิมพออกให้ได้ก่อนดีกว่า40องค์มันเท่ากันหมดขนาดเท่ากันด้วยกันขนาดเท่ากันมันต่างกันที่หน้าตานิดหน่อยอตอนแต่งครับมันเป็นพระที่หล่อมาแล้วก็แต่งมือครับอ่าแล้วก็อยากจะบอกเลยนะเป็นพระพระชุดแยกประสบการณ์เนี่ยฟังให้อย่อยางที่บอกทีแรกว่าเป็นพระที่สมเด็จพระนเรศวรครับให้แม่ทัพในกองพกต่อไปตีเมืองคังประวัติเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วกลับมาท่านชนะท่านก็นเลยสร้างเจดีย์ลูกนี้เป็นอนุสรณ์เป็นที่ระลึกว่าเป็นเจดีย์ที่ชนะสงครามาเจดีย์นี้อยู่หน้าวัดชื่อที่บอกมื่อกี้เลยไม่ต้องถามนะอยู่หน้าวัดบอกมื่อกี้เลยแล้วก็เป็นอนุสรณ์ว่าเนี่ย ไปลบชนะมาคือพระที่แจกไปกับข้าราชบริพารที่เป็นแม่ทัพในกองทั้งหมดเอากลับถูกเรียกมาแล้วก็บรรจุลงไปในกูนนี่โว่สมัยก่อนคนเขาไม่ค่อยเขาจะไม่พกพระเขาจะพกพระยามีสึบสงคาา<ช>นั้นอันนี้คือแม่ทัพทิ่จะได้ไปยานพวกไพ่ทหารไม่ได้แม่ทัพในกองตามประวัติแล้วต้องเป็นแม่ทัพในกองถีงได้พระใจนี้นะก็คือต้องเป็นถรถที่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ได้ก็มันมันมันก็เลยมีพระมีเยอะไหม่เพราะว่าใครจะพกแม่ทัพในกองโอ้โหและความเชื่อว่า คือพี่เอกเขาเชื่อมันเรื่องจริงเลยก็คือตรงที่ว่าการที่อาพราะมาบรรจุได้หนึ่งต้องชนะสองต้องมีชีวิตรอดกลับมาเพรออาะฉะนั้นนี่พุทธคุณของพระเป็นที่ประจักษ์เชื่อถือได้และพูดง่ายๆที่จ์พูดคือพระทุกองค์ได้มีประสบการณ์ใช้มาแล้วถูกและใช้แบบไม่ธรรมดาไปลบ,ลบสมัย,มยก่อน มือต่อมือ,อมดาบต่อดาบอาจารย์หอต่อหอกธนูต่อธนูนนในปืนใหญ่ลบกันแบบประชิดตัวอ่าลับมาได้นี่แน่จริงตายหามาันแะใช่ฮะแล้วก็ที่สําคัญคือชื่อว่าพระชัยสงครามคือชนะจากชัยชนะจากสงครามอาจารย์แล้วอย่างเงี้ยพระชัยสงครามเนี่ยพระยอดทงมันต่างกันไหมพุณทุกคนน่ะยอดทองจะอยู่บนยอดทงอ่าใช่แต่พระชัยสงครามจะอยู่ติดตัวคือนได แม่ทําในกองใช้อยู่ใช่จะ,จะจะจะพกติดตัวอ,อันนี้ผมถามอีกนึงอาจารย์คิดว่าอย่างพระนเรศวรเนี่ยช่ไหมองค์อย่างองค์ก็มีพระมาลาเบีย่ยงไงอยู่รอบหมวกเป็นพระยอดธงอยู่รอบหมวกแล้วไม่พระชรคามเขาเชื่อว,ว่าพระนี่ให้กับแม่ทัพในกองตามตำรานะใช่แต่ตัวของสมเด็จพระนเรศวรเองอ่ะท่านพกพระเป็นแก้ว<อ>เป็นโป่งคามอ๋อแก้วโป่งคามเป็นแก้วโป่งคามที่เรียกว่าแก้วสามสีคือจุ้ยเจียจุ้ยเจียนี่ป่ะหรือไม่ใช่ จุยเจนั้นยังไม่ถึงกับโปร่งคาอยังไม่ถึงยังไม่ถึงกับโปร่งคามแต่ที่ท่านพกตามตำราเนี่ยที่ได้จากที่ได้จากเมืองยองจะเป็นแก้วโป่งคมที่เรียกว่าปลวกสามสีอาจารย์แล้วสมัยก็อปัจจุบันนี้ไม่นรู้อยู่ในอยู่ในที่นี้รูไหนด้วยโอ้ยก็ยังหาไม่เจอก็ยังหากันไม่เจอแต่มีเขียนอยู่ในพงศาวดารว่าท่านมีพระอันละพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาอาจารย์นี่ผมถามทางสมาชิกเลยอย่างพระชัยสงครามเนี่ยมันก็เกี่ยววับพวกขงพันหนังเหนียวหรือเปล่าสมัยสมัยนี้ไม่จำเป็น หนึ่งเลยยศถาบรรดาตักสองเงินทองโชคลาภคนที่ได้ไปลบกลับมาที่ได้บรรดาตักทุกคนนะ่ะอ๋อบรรดาทหารบ,บินเงินทองมาด้วยนะแล้วก็กลับมาก็คือได้บูเมเหน็จทุกคนมีสักดินาที่ดินมียศถาขึ้นมีถ้าตอนพากนี้คือครอบคุมทุกสมัยหมดและอยากจะบอกนะราคาจริงๆไม่ใช่ราคานี้นะราคาท้องสนามปัจจุบันนี้นี่กระซิบหน่อยดกระซิบไปฟังนิดนึงใหญ่กระซิบดังนะมากกว่าครึ่งแสนอ่ะโอ้โหกระซิบดังตอนหนึ่งองค์เนี่ยมากกว่าครึ่งแสนนะ เราเราถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกคนจะได้ไปโพดิเซอร์อยากได้ไม่มีเทาดิ <G Episode> <laughs> ก็คือมันถือเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกคนเนี่ยมีโอกาสแล้วแต่แค่สี่สิบคนอาจารย์จริงนะผมพูดจริงอาจจะไม่ถึงสี่สิบอาจารย์จำกัดไหมว่าคนเท่าได้กี่องค์ไม่เอาไม <ะ S 1> ่จำกัดด้วยก็เอาเลยตามดวงเลยมัดไปตามดวงตามดวงที่อยากได้อาจารย์ผมพูดตรงนะ วีพีเป่านี้อย่างน้อยก็สิบองค์สิบองค์นะไม่รู้ไม่รู้ไปแบ่งกันเองสามคนนี่ใช่ไหมใช่เหตุจะกับจะเป่าสามคนก็แบ่งกันเองโอ้โหตายอ่าอ่นเนีะผมเครียดเลยอาจารย์ฮะเครียดเลยอะไรโปรดิวเซอร์กัดฟันโปรดิวเซอร์องค์หนึ่งก็พอแล้วบั้งก็คือพระชัยสงครามเนี่ยใครที่มีโอกาสได้ไว้ก็ อย่าพลาดอ่าจะลืมเลยมีกระถามไหมไม่มีรับมีกระถาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะไงดีรู้จักบทพาหงมไหมรู้จักรู้ไหมว่าบทพาหงใครแต่งก็เพราะอนรัตเนี่ยวัดปากแกาแล้วรู้ไหมว่าบทพาหงเนี่ยแต่งเพื่อใครใช้พะเดลสวนไงแล้วรู้ไหมว่าใช้กับอะไรไปลบนี่เอาเช่นนี่เหรอใช้กับพรใช้สงครามนี่ที่พระพทธเ้าไปลบก็ชนะ มา19ครั้ง20ครั้งนี่อาจารย์สมเด็จพระวรรณรัตวัดป่าแก้วเนี่ยครับท่านสืบทอดตำนานี้มาโดยตัวท่านเองคือท่านนั่งจนสําเร็จโอ้แล้วท่านก็ประพันธ์คาถาไอ้พาหงนี่ใช่ไหมอจรยพาหงมหากานี่มาเลยครับมหากาก็คือเป็นผู้เป็นใหญ่ครับใหญ่ที่สุดในบทพาหงมีกี่บทโอ้จำไม่ได้มีหงษบท Oh, ชนะแปดทิศอ๋อชนะแปดทิศก็คือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ชนะหมดคุณวิเศษแห่งความชนะว่าในเรื่องสิ่งที่พระพุทธเจ้าชนะไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนทั่วไปธรรมดาชนะเพราะฉะนั้นนี่คุณของพุทธเจ้าคือสูงสุดครับบทพลาหุงมีไว้ใช้คู่กับพระชัยสงครามอ๋อ oh. แต่เราเนี่ยมารู้ที่หลังว่าสมเด็จพ่อนนร้ณนไม่ป่าแก้วประพันธ์บทพลาหุงว่าในเรื่องชนะแต่ไม่มีใครรู้ว่าใช้กับอะไรอ๋องี้ใคร ที่มีนี่ใช้พระหุกเรื่องก็โหถูกถูกตั้งของเขาที่สุดแล้วอย่างจะบอกว่าพระชัยสงครามเนี่ยอาจารย์แขกเคยสร้างนะตอนเคยสร้างหรออ่าเคยสร้างแต่แหลอมทิ้งเลยเอาใช้ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์ไม่ได้ออกให้กำไายเลยก็มันใช้ไม่ได้เราเคยทํามาแล้วทํามาเสร็จแล้วก็ลอมทิ้งเลยคือเสกแล้วเสกอยู่สามสี่ปีเสกเท่าไหร่ก็ใช้ไม่ได้ผมถามนิดนึงขอความรู้เลยที่อาจารย์หลอกใช้ไม่ได้ยังไงใช้ไม่ได้อ่ะ คือเราเสกด้วยตำราเนี่ยเรามีนะตำราวิชาการทำพระชัยสงฆ์าเนี่ยเรามีเพราะเราเรียนคำพีปัทรมังเรารู้ว่ามีอันนี้ไม่ใช่รูปพระนะอันนี้ไม่ใช่รูปพระอาจารย์ไม่ใช่ลูปพระคนหลายคนคิดว่าเป็นพระอี่คือพระเทวดานะอ๋อนี่คือเทวดาอันนี้คือเทวดาเป็นตัวแทนของผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุดแห่งการทําสงฆ์อาจารย์อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นวิชาพม่าไหมหรือว่าไงอันนี้มันเป็นวิชาพม่าไหมถ้าสมด็จพูดวานรัตเนี่ยท่านพม่าโดยตรง นี่เหรอไหมและวิชาเนี่ยได้สําหรับผู้สําเร็จแล้วคือได้ขึ้นมาด้วยตัวเองครับที่นั่งอยู่นี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่พระพทธนะมผมรู้ว่าพระพูใส่เทิดใส่มวกชดาอ๋อก็คือเทวดาอ่าไม่ใช่เทวดาเป็นตัวแทนของสมุติเทศที่ใหญ่มากสมัยก่อนถ้าวาด้วยเรื่องมนุษย์คล้ายๆขออย่างนี้ประจรันที่เป็นกริย์ที่้ายขออย่างนี้เนี่ยการจะบอกว่าถ้าสมัยก่อนวาด้วยเรื่องมนุษย์ที่มีฤทธิ์เทียมเท่ากับเทวดาอื คนเรียนลึกๆจะรู้เลยมนุษย์ที่มีฤทธิ์เทียมเท่ากับเทวดาจริงมีคนเดียวกษัตร,ริยรอ์อาจารย์พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งของเมืองขอมหมวกนี้เลยอ่าพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนแต่งตัวหนังสือคนแรกอรู้ภาษานกรู้ภาษาสัตว์รู้ภาษาเทวดารู้ทุกสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกแม้กระทั่งนครวัดนครพนมก็ยังวางอยู่บนหลักของฮวงจุ้ยเขาเป็นคนสร้างอาจารย์ เขาเป็นคนท,ทําทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้และจิแล้วเป็นตัวแทนของพระเจ้าชัยวรมันที่หนึง่งเทพสงามและเทพแห่งความจนทอย่งนี้ก็แปลว่าราวมๆหลายศาสตร์เนอะขอมก็มา<ช>ด้วยใช่ทุกเรื่องทุกเรื่อง,ง,งขอมก็าามางัวเนี่ยเราจะเจอกันก็คือพังง่งางพังง่างก็จะทาคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าพังง่างมันคือไว้ต่าไม่ใหญ่จานร์ใช่พังง่างเนี่ยก็จะทําทรงคล้ายๆแบบนี้คล้ายๆใช่ก็คือย่อมาจากลิ์ของพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งที่อยู่ในรุ่มหลวงในโลกี ก็เลยถูกเรียกว่าง,งั่งแต่งง,งั่งภาษาเราเนี่ยคำว,ว่าไอ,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 อ้งั่งไอโง่นี่คือภาษาเราแต่คําว่างั่งของขเขมรเนี่ยหมายถึงโลหะทองแดงอ๋อไม,ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยเราท่านเีนที่มาเข้าใจผิดว่ามันเป็นคําความหมายของอนอคนโง่ไมง่่งนี่ยคือบอกต้องไว้ตกโปกไว้ตําๆไว้สูงไม่ได้ก็อย่างที่บอกไงมันว่าด้วยเรื่องโลกิยะคือเรื่องการราคะของพระเจ้าชัยวรมันางไม่เหมือนนี่เพราะว่า ท่านเป็นคนกําหนดนะร้อยแปดคนแรกของ<ม>โลกเลยนะโอนร้อยแปดแล้วก็ท่านเป็นคนกําหนดตัวหนังสือตัวแรกของโลกอ<ม>ืที่มีการใช้กันขึ้นมาเลยครับแล้วก็ท่านเนี่ยยังเป็นคนที่รู้ภาษานกภาษาสาัตว์ภาษาทุกสรมปรสิ่ง<ม>คือเป็นผู้ที่สําเร็จแล้วขำเหยียกให้เป็นดับหนึ่งครับแล้วเหมีเนี่ยสมัยทนราบดีมีมาก่อนทุกสมัยถูก เป็นสมัยเริ่มแรกที่อาณาจักรขอมเฟื่องฟูอาณาจักรมนุษย์เฟื่องฟูสิ่งมีชีวิตเฟื่องฟูเพราะฉะนั้นนี่มันจะหาอะไรที่เสมอเหมือนเขาไม่ได้อาจารย์พูดนี้ราคาสามพันห้าทูกถูกก็ถึงบอกว่ามันไม่มีนะอ่ามันไม่มีมันไม่มีที่ถึงบอกนะมันน้อยคือจำนวนมันน้อยมากอาจารย์พูดนี่โอ้โหแต่ที่เหตุที่มันน้อยเพราะมันไม่ใช่ของทาใหม่ไง อันนี้มันอายุเป็นร้อยปีคงเป็นพระกูถือเป็นพระกูได้เลยอย่างที่บอกอ่ะเขาเล่นกันนะมันเพีใย่ราคานี้แต่เราได้มาราคานี้ก็ต้องให้ราคาเนี้ผมจะไให้สมาชิกไปแต่ม่ได้ถูกบ้างนะสามพันห้าจริงจริงองค์ละสองสามหมื่นก็ยังยังถือว่าถูกถูกแต่แค่นี้แหละมีให้แค่นี้เพราะฉะนั้นนี่มันต้องว่าเรื่องดวง คือคาถานี่ก็คือใครได้ไปก็ใช้พ้าหงุ่งท่อนคาถาผาหงุ่งแค่พาหูุงอย่างนี้เลยยจาอนแค่แค่คาถาแต่ว่าอนพกเนี่ยต้องพกสูงนะเพราะสูงเทอันปไม่ใช่พาง้างหลายคนสงสัยพาง่างแล้วก็พระชัยสงครามเนี่ยอันนี้เป็นแบบที่ขนาดคนเอามาพกถ้าเป็นช้างม้าอวัวควายพกข้างหลังจะมีหูให้ร้อยเชือกแปนคอช้างคอม้าโอ้ถ้าอย่างนี้ก็มีนะแต่จะเป็นองค์ใหญ่ๆข้างหลังจะมีหูเอาไม้ให้สัตว์พกไว้ห้ช้างผูกม้าผูก เอาไว้สาหรับให้เชื่อว่าถ้าอยู่กับช้างกับม้าเนี่ยหนึ่งจะไม่แพ้สัตว์ประเภทเดียวกันครับสองก็คือจะคงกระพันแคลค่าสามเขาเชื่อว่าในบทพลาหงเนี่ยมันจะมีอยู่บทหนึ่งที่หายตัวได้ครับถ้าเราท่องเนี่ยมันก็จะทําให้เราหายตัวได้ในขณะเราทําการลบโอ้โหนี่คือเหตุผลที่ทําไมพระชัยสงครามถึงเป็นที่ต้องการของคนเล่นศสยศาสตร์ลําดับต้ตตนๆเลยโหเพราะว่าพระชัยสงครามหัวใจในต่อไปเนี่ย ต้องพูดเลยเออผมอาจารย์พูดเลยแล้วก็เนี่ยเราเคยสร้างแล้วแต่ทําไม่ได้ก็คือเราขาดชนวนมวลสารคือเนื้อเหล็กไหลหลายชนิดมากในการที่จะบาหลอมสร้างวัชัยสงครามแล้วพอเราได้ภาชุดนี้มาเนี่ยเป็นข้อดีที่ในกู่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีเนื้อที่เอามาทําเนี่ยที่เขาสืบทอดตาราไว้อยู่ในกู่แล้วเราได้มาเราก็เลยถ้า วันหน้าเนี่ยมีโอกาสเราอาจจะสร้างขึ้นมาโดยใช้เนื้อของเขาแล้วก็ผสมโลหะใหม่แล้วลองเสกดูถ้าใช้ได้เราอาจจะให้เช่าแต่ก็ยังไม่มีอะไรการันตีว่าจะทําสาเร็จว่าจะใช่เพราะก่อนหน้านี้ทําแล้วสามปีทำไม่ได้ก็ต้องหลามทิ้งไปอาจารย์ถามหน่อยอาจารย์ไอเนี่ยมีกฎห้ามพิธีกรกับโปรดิวเซอร์เช่าไหมยังไงนะมีกฎห้ามห้ามเช่าเปล่าพิธีกรกับโปรดิวเซอร์เช่าได้ไหมนี่นี่มึงเอากันในรายการเนี่ย เอาเอา่างนี้เลยใช่ไหมกินแรกทีแรกดูก็เฉยๆใช่ไหมพอฟังมาปุ๊บโอ้อยากได้ไม่แปลกใจทำไมเมื่อกี้การแข่งอยู่มาสององจะไม่เลี่ยมทองนะเลยที้จับแล้วหยิบเอามาการเลยสองอ้วนเลยไอ้เพิ่มสี่สิบอีกสองค์นี้กูเก็บไว้เดี๋ยวกูจะไปเลี่ยมไอ้พื่นที่บอกการเลี่ยมทุกอย่างเลยเออเดี๋ยวไปฟังในรายการแล้วจะรู้โอ้โหอยากได้เลยเนี่ยเห็นไหมเป็นอะไรที่ทุกคนต้องไปลุ้นเอาเองใครที่จะได้ก็ถือว่าดวงยังไงแล้ว อาทิตย์นี้ก็คงมีเท่านี้ก็คือพระใจสงฆ์คามสี่สิบองะคะ์สี่สิบองค์สามพันห้าร้อยสามพันห้า